สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้วสิพาเฮ็ดปุ๋ยเนาะลองโม่ใหม่
ลองโม่ใหม่
แต่ว่าบ่ได้ใช้ไฟดอกเพราะว่าไฟ
ลงปุ๋ยใหม่
บ่ทันได้ดึง
ไฟบ่ทันต่อมาแล้วแต่เขาบ่ทันต่อโม่ให้
ใช้มือหมุนเอาซื่อๆ
ยายแก้วสิหมุนเอา มันหมุนง่ายอยู่นี่นี่ มันมอนเนี่ย
พวงมาลัย
มีพวงมาลัยหมุนให้
มันใช้สายไฟ
เดี๋ยวให้ยายแก้วเป็นผู้ตักส่วนผสมใส่เดี๋ยวชาวทุ่งสิเป็นผู้หมุนเบิ่งเนาะ หมักจากขี้วัวนะพี่น้องเนาะนะครับเยอะนี่ใส่ขี้งัวไป3กระสอบปุ๋ยนะครับขี้วัวไป3กระสอบปุ๋ย นะครับพี่น้องในหมู่เนี่ยแล้วก็จะมีส่วนผสมของรำข้าว อย่างนี้กรดซิลิคอนแล้วก็หินฟอสเฟตนะครับพี่น้อง พร้อมกับน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับเดี๋ยวใส่น้ำเนี่ยเนาะ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่เขาหมักไว้เรียบร้อยแล้วสูตรพิเศษ เฉพาะนะพี่น้องเนาะ บ่บอกไผ <laughs> นะครับเดี๋ยวให้น้ำเขาเต็มถังก่อนเขาจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งเสียจังไดส่วนขี้งัวเอาขึ้นใส่ไว้แล้ว ก็โม่จะหมุนไปเรื่อยๆเขาก็จะตักส่วนผสมนี่ใส่เนาะนะครับ อัตราส่วนก็ เอาบ่บอกอุบไปก่อน <laughs> นะครับหรือจะใส่อัน กากอ้อยนั้นน้ำอีกแน่ก็บอกบ่ถึกนะมีหลายสูตรเนาะสำหรับการผลิตปุ๋ยในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวรอน้ำเขาเต็มโอ่งนี่ก็จะ ทำการเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ การหมักปุ๋ยมื้อนี้ล่องลงปุ๋ยไหมพี่น้องเฮ้เรียบร้อยไปเนี่ยเขาก็จะมาหมักไว้มุมนี่ ใส่ผ้าใบคลุมย่ำพริกย่ำปีนก็ง่ายไปนี่ลงเลื่อนมิดชิดเรียบร้อย อุปกรณ์เขามีโม่มีรถเข็นหมุนแล้วก็เทกลึกกลึกเมื่อมันเข้ากันนี่แล้วก็เทใส่รถเข็นมาดำไว้นี่ แล้วก็หมุนไม้เอาขึ้นใส่ไม้เดี๋ยวมื้อนี้จะซิมล่างจักหากระสอบเบิ่งก่อนพี่น้องถ้ามันคือ ว่าจะเอาจัก30สอบเนาะสิมักลองมักเบิ่งจักตันซะก่อนนะครับพี่น้อง นะครับแต่สิบ่ได้เสียบไฟเด้อเพราะว่าไดยังบ่ทันตัว สายไฟยังม้วนอ่างยางอยู่ยายแก้วอาสาสิมาหมุนเอง เนี่ยหมุนอะไรเนี่ย อันน่ะนั่นให้บอกกลึกกลึกกลึกเลยสบาย พี่ผู้สิหมุนนั่งซ่อมกำลังไว้ถ่ายอยู่ <laughs> สิบ่เป็นลมนะว่าหมุนโม่ เขาพาใส่ใดบ่ใส่หมุนเอา เดี๋ยวจะมาเบิ่งพี่น้อง
ประหยัดไฟเนาะ
ประหยัดว่าซั่นว่าอาจจะมาประหยัดไฟว่าซั่นดิ เอาพี่น้องช่วงผสมโม่ว่าหั่นบ่ได้ทายให้พี่น้องบ่แต่ค่ายาก <laughs> ผู้หมุนก็หมุน <laughs> ตักใส่ พุ่นกองดำๆน้อยๆ3กระสอบ ยายแก้วแลบลิ้นขลาดเลยหมุนโม่ <laughs> เศร้ากระหม่อง <laughs> สู่หมองจกคนเอาบ่ได้บ่เนี่ยฮะ หลังจากใส่ส่วนผสมต่างๆแล้วก็คนให้เข้ากัน เดี๋ยวเอาน้ำมาก่อนเข้ากันก็น่าจะหดน้ำเนาะมีจังได คนให้เข้ากันซะก่อนเดี๋ยวจังพ่มด้วยน้ำจุลินทรีย์พี่น้องนะครับ เอาว่าหันพักกันล่องโม่พี่น้อง <laughs> แลบลิ้นขลาด <laughs> ว่ามันจะหมุนง่าย <laughs> ยายแก้วแลบลิ้นขลาดเลยสุดท้ายได้มาผสมกองเอา พละไฟมาพละจังสิได้ใส่โม่ เนี่ยปริมาณซ้ำนี่แหละนี่หลังจากใส่เครื่องผสมใส่หยังเข้าไปแล้วหนักตึงเลย <laughs> โอ้ตายตายตายสงับสะเงยเอา ให้แก้วผสมเครื่องก็ นะครับวัตถุดิบก็บอกพี่บอกน้องไปแล้วเนาะมีมูลสัตว์ รำข้าว กรดซิลิคอนแล้วก็ หินฟอสเฟตพร้อมกับน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ ในการหมักขั้นแรกเนาะนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนี่มีแต่ทาล่อหมักบ่เนี่ย นะครับ หาสอบด้วยนี่จะใส่จักอัน เดี๋ยวจะทำการค้นบ่เนี่ย